ถ้าไปดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้าย ซึ่งก็เหมือนกฎหมายอื่นๆแหละกฎหมายหมิ่นประมาทเหมือนทุกกฎหมายหมิ่นประมาทบุคคลหมิ่นประมาทเจ้าที่ของรัฐหมิ่นประมาทศาลหมิ่นประมาทประมุขของรัฐแบ่งออกเป็น4ประเภท นะก็มีโทษความผิดที่แตกต่างกันบอกโอ้ต่อไปยกเลิกกฎหมายหมิ่นประมาทเลยนะถ้าไม่เป็นหมิ่นประมาทคนอื่น หมิ่นประมาทเจ้าที่หมิ่นประมาทศาลหมิ่นประมาทประมุขของรัฐก็ไม่ถูกดำเนินคดีแต่ เมื่อไหร่ไปหมิ่นประมาทนะแต่เขาไม่ใช่มีเป้าหมายเพียงหมิ่นประมาทเขาต้องการที่จะ ปลุกให้มีคนลุกฮือและสุดท้ายก็จะเข้าสู่การเจรจาเพื่อมายึดทรัพยากรของประเทศไทย สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของชาวต่างชาติ ซึ่งเขาชื่อ yan มิเชลซึ่งเป็นชาว สามกีบ ที่ผ่านมาก็พยายามดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์มาหลายต่อหลายครั้งคราวนี้ทำคลิปวิดีโอขึ้นมาอีก นะฮะก็บูลลี่ในหลวงในรัชกาลที่10คลิปที่ว่านี่ก็ไม่ เปิดเสียงนะกันนะฮะก็เป็นคลิปที่เขาแล้วก็พรรคพวกเนี่ยออกมาเต้น ใช้คำพูดดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะประมุขของรัฐ ที่ผ่านมานะครับตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนปี 2564 นะครับซึ่งเป็นเรื่องของนายประวิตร โรจน์พฤกษ์นะฮะอดีตเป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสของหนังสือพิมพ์ข่าวสดภาคภาษาอังกฤษได้โพสต์บน Facebook นะครับว่า วาวิทนะฮะซึ่ง ถูกเนรเทศนะระบุว่า ด่วนถูกเนรเทศแวนนะมิเชล ชาวฝรั่งเศสผู้ล้อเลียนเจ้าและคนรักเจ้าอย่างไม่รู้จักพอ เพียงทางโซเชียลถูกตม.กักตัวหลังบินกลับถึงภูเก็ตตม.ได้ ขับกลับปารีสนะแล้วก็นาย yan เมเชลนะฮะได้แจ้งต่อเขานะฮะว่าเจ้าที่ตม.ไม่ให้เข้าหลังจากข้อมูลพบข้อมูลในคอมพิวเตอร์พร้อมเป็นภัยต่อความมั่นคง และต้องการให้เจ้าตัวซื้อ ตั๋วเดินทางกลับกรุงปารีสนะเขาก็สุดท้ายก็โดนออกจากประเทศ เขาบอกว่าผมถามคิดว่าไทยกำลังกลายเป็นสังคมเผด็จการเพราะศาลยังไม่ได้ตัดสินอะไร ผมยังไม่มีแม้แต่หนึ่งคดี นะฮะแต่ติดตัวมีเพียงโพสต์ Facebook และ TikTok มีผู้ติดตาม 5,600K นะฮะ ล้อเลียน yan ซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศไทยมาทั้งหมด18ปีพูดภาษาได้มีลูก2คนอยู่ในเมืองไทยนะตอบผมว่า มันเป็นอย่างนี้แหละ <coughs> ถ่ายรูปบนสนามบินภูเก็ตแล้วก็จดหมายเจ้าตัวส่งให้ กับผู้สื่อข่าว ล่าสุดถูกบังคับขึ้นเครื่องบิน จากภูเก็ตเข้าสุวรรณภูมิยืนยันกับผมว่าจะยื่นอุทธรณ์ซึ่งกฎหมายทำได้ภายใน48 ชั่วโมง ตั้งแต่รับหนังสือก็เป็นเรื่องขับออกนอกประเทศ หลังจากที่เขาขับออกไปเนี่ยก็ ต่อมาเนี่ยนะฮะก็ปรากฏว่าเจ้าที่บังคับให้ ออกไป นะฮะเมื่อหลังจาก48ชั่วโมงเจ้าที่ก็ยังคงจะให้บังคับออกนอกราชอาณาจักรเขาบอกว่า นักข่าวคนดังกล่าวบอกว่า เจ้าที่จะไปบังคับเขาออกนอกราชอาณาจักรไม่ได้ คุณ yan เขาไม่เคยมีคดีอาญา นะครับไม่มีอะไรเลยนะฮะมีงานทำในประเทศไทยมีลูกแต่จดหมายตม.อ้างว่าพฤติกรรมเป็นภัยต่อสังคม คุณตีความอย่างไรต้องมาเล่าให้ฟังชัดเจน เพราะเป็นสิทธิ์กระทบต่อสิทธิ์ของเราระหว่างนี้ขอให้ ประกันตัวออกมาด้วยส่วนนาย yan ผมถึงสนามบินสุวรรณภูมิเมื่อกี้บอกว่า ยังติดต่อเจ้าที่สถานทูตฝรั่งเศสไม่ได้เพราะเป็นวันหยุดนะฮะแต่ทางตม.พยายามให้ขึ้นเครื่อง TG กลับปารีสคืนนี้นั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในระยะเวลาที่ผ่านมา ซึ่งเขาก็ทำคลิปวิดีโอจำนวนมากในการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้าย ประเทศไทย ซึ่งที่ผ่านมานาย yan เนี่ย นะฮะซึ่งเป็นคนฝรั่งเศสนะฮะ ก็ได้ทำคลิปต่อต้านมาตรา 112 ตำรวจไปทำการเตือน นะฮะต่อมาเนี่ยก็ไม่ฟัง นะฮะตอนแรกก็ไปเตือนก็ไม่ฟังต่อมาก็ไป วีซ่าครบก็กลับไปฝรั่งเศสพอกลับไปฝรั่งเศสมาคราวนี้กลับมาในประเทศไทยก็โดนขับออกมาตั้งปี 64 แล้ว หลังจากนั้นก็เงียบไปนะเงียบไปพักใหญ่ๆแต่จู่ๆก็มาทำคลิปวิดีโออีก นะฮะก็คลิปวิดีโออีกก็ร้องเพลงเลย นะบูลลี่ ในหลวงในรัชกาลที่ 10 ประมุขของรัฐในประเทศไทยยังไม่มีเหตุผล นะครับเรื่องนี้มีคนถามผมมาหลายคนว่าควรจะทำอย่างไร นะครับต้องเรียนว่า เรื่องนี้นะเขาคงกลับมาประเทศไทยไม่ได้ละ แต่ประเด็นคือเขาทำเพื่ออะไร ทำมาได้อะไรขึ้นมาหนึ่ง ประสาทแดก <laughs> ประสาทแดกปกติคนพันนี้ สติไม่ค่อยดี สอง การกระทำลักษณะเช่นนี้เจ้าที่โดยเฉพาะตำรวจตม.เรื่องของภัยความมั่นคงเนี่ยจะสามารถขับออกนอกประเทศได้ไหมเป็นสิทธิตามกฎหมายที่เจ้าที่ตม.เป็นดุลพินิจเลยนะฮะถ้าเป็นภัยต่อความมั่นคงก็พร้อมจะให้ขับออกไปทันที เพราะเป็นเรื่องของประเทศไทยไม่จำเป็นต้องมีคดีใดๆทั้งสิ้นเป็นดุลพินิจของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองงั้นจะมีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเพื่ออะไร นะฮะนั่นคือสิ่งที่สองที่พวกเราควรรู้ 3. การกระทำความผิดของเขาเนี่ยที่กระทำความผิด <coughs> นะฮะตอนนี้นอกราชอาณาจักรนะฮะบอกว่าไปกระทำความผิดที่ฝรั่งเศสแต่คลิปวิดีโอสามารถเผยแพร่ได้ สามารถถูกแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายได้ก็ฝากสปปส.ไว้ด้วยนะฮะคดีนี้เข้าองค์ประกอบความผิดนะ ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วนะฮะไปแจ้งต่อพนักงานสอบสวนไปแล้วพนักงานสอบสวนส่งฟ้อง นะครับเห็นว่าต้องดำเนินคดีออกหมายเรียกไม่มาก็ต้องขอออกหมายจับต่อศาล นะครับนั่นหมายถึงการจะเดินทางกลับมาไปยังประเทศไทยนั้นยาก นะฮะลำบากมาก็ต้องมาถูกดำเนินคดีเสียก่อนนะครับแล้วก็โอกาสจะได้รับการประกันตัวนั้นน้อยมากแต่ประเด็นหุ้นส่วนสังเกตไหม คนเหล่านี้ ที่ก่อเหตุเนี่ย เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคนไทยหลายคน ที่ผ่านมาก็มีการเผยแพร่ข้อมูลแบบคนนี้เข้าไปเกี่ยวข้องกับ นะองค์กร ที่ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์หลายองค์กรนะโดยเฉพาะองค์กรสื่อ ผมเรียนหุ้นส่วนนะเป็นเรื่องปกตินะ ตะวันตกโดยเฉพาะฝรั่งเศส โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปจะมีคนเหล่านี้อยู่ในทุกๆประเทศ เขาเรียกหลักนี้เรียกว่าแบ่งแยกและปกครอง นะครับ เพราะถ้าเกิดการแบ่งแยกแล้วเมื่อไหร่ใช้คนในประเทศเป็นเครื่องมือเมื่อไหร่โดยคนเหล่านี้เป็นหัวหอกพอเป็นเครื่องมือเมื่อไหร่สิ่งที่ตามมาคืออะไรทราบไหมฮะ พวกเขาก็จะมาทำการเจรจาว่าจะให้หยุดก็ได้ จะให้สิ้นสุดก็ได้มีเงื่อนไขต้องยกแหล่งพลังงานน้ำมันพลังงาน แร่ธาตุให้ซึ่งเป็นแบบนี้ทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นอัฟกานิสถานซาอุดิอาระเบีย ซีเรีย ยูเครนล่าสุดในพม่า ทุกๆประเทศจะโดนแบบนี้ฮะจำได้ไหมฮะที่กัมพูชา นะฮะทางฮุนเซนไล่ออกเลยนะฮะ ไล่ องค์กรสิทธิมนุษยชนองค์กรฝรั่งแบบนี้ไล่ออกนอกประเทศเลย นะเพราะเข้ามาแบ่งแยกประเทศเขาเพราะให้การสนับสนุนเงินทองในการแบ่งแยกประเทศแต่เขาไม่ยอมมาอยู่ในประเทศเลยถือว่าเป็นภัยความมั่นคง ในกรณีของ yan เนี่ยพฤติกรรมที่กระทำเนี่ยนะฮะ ก็เป็นการกระทำตามพระราชบัญญัติ นะกฎหมาย ความผิดทางอาญามาตรา 112 ถ้าไม่แตะต้องเรื่องของมาตรา 112 นะฮะแน่นอนฮะ ก็ไม่สามารถเข้าองค์ประกอบความผิดได้แต่ ถ้าไปดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายซึ่งก็เหมือนกฎหมายอื่นๆแหละกฎหมายหมิ่นประมาทเหมือนทุกกฎหมายหมิ่นประมาทบุคคลหมิ่นประมาทเจ้าที่ของรัฐหมิ่นประมาทศาลหมิ่นประมาทประมุขของรัฐแบ่งออกเป็น4ประเภท นะก็มีโทษความผิดที่แตกต่างกันบอกโอ้ต่อไปยกเลิกกฎหมายหมิ่นประมาทเลยนะถ้าไม่เป็นหมิ่นประมาทคนอื่น หมิ่นประมาทเจ้าที่หมิ่นประมาทศาลหมิ่นประมาทประมุขของรัฐก็ไม่ถูกดำเนินคดีแต่ เมื่อไหร่ไปหมิ่นประมาทนะฮะแต่เขาไม่ใช่มีเป้าหมายเพียงหมิ่นประมาทเขาต้องการที่จะ ปลุกให้มีคนลุกฮือและสุดท้ายก็จะเข้าสู่การเจรจาเพื่อมายึดทรัพยากรของประเทศไทยนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชน ภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ล แรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องใครผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน